ขึ้นมาเด็ดผักชีบนบ้านค่ะ นี่นะคะ ผักชีจะเอาไป เอาไปยำค่ะ ผักชีบนบ้านเลย นะคะ นี่นะคะ นี่กำลังขึ้นนะคะ มันเด็ดบนบ้านเลยจ้า ผักชีผักชี ผักชีเริ่มต้นใหญ่ก็เอาไปทานนะคะ ผักชีก็แพงๆเนาะเราปลูกได้ในโฟมก็ นี่นะคะ เราเขาพัฒนา โตขึ้นเยอะเลยค่ะ ผักชี นี่โตขึ้นเยอะเลยนะคะ เราอยู่บนบ้าน อยู่ตรงกล่องโฟมนี่แหละค่ะ กล่องโฟม เดี๋ยวต้องรดน้ำช่วงเย็นอีก เอาไปทาน ทานอะไรก็ได้นะคะ ทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ นี่นะคะ เด็ดผักชีบนบ้านนะคะ จะเอาไป ยำค่ะ ไปยำเลยจ้า นี่ค่ะ แดดร้อนนะข้างบนน่ะ พอเย็นๆหน่อยก็บรรยากาศก็ดีขึ้น มามา มาเด็ดผักชีบนบ้านเลยจ้ะ ถอนหญ้าออกเห็นไหมคะเนี่ย ดูบรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศด้วยนะคะ ท้องฟ้า โอ้แดด ฝนมีเมฆขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ โหระพาต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดเอาไปทำกับข้าวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพอ เวลานั้นก็ขึ้นมามาเด็ดทานนะคะ นี่ค่ะ มาเด็ดทานนะคะ นี่เราก็ดูผักชีต่อไป นะคะ นี่เด็ดอันนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีกเนี่ย ไม่เป็นไร อืมเดี๋ยวขึ้นอีกนี่ค่ะ ใหญ่ยาวขนาดนี้นะคะ มีประโยชน์มาก เวลาเราอยากทานนะคะ เราขึ้นมาเด็ดนะคะ เราจะไม่เด็ดไว้เยอะนะคะ เราจะไปจิ้มน้ำพริก เราก็มาเด็ดนะคะ ผักชีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าแดดมันแรงข้างบนเราก็ต้องรดนะคะ นี่นะคะ ผักชีเด็ดมา เอาเฉพาะกินนะคะ ไม่เอาเยอะนะคะ เอาเฉพาะกินนะคะ นี่นะคะ จะเอาไปทำกับข้าวนะคะ อันไหนที่มันขึ้นนะเราก็เด็ดทิ้งไป นี่นะคะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทิ้งไปนะคะ เป็นต้นหญ้าอะไรเราก็เด็ดทิ้งนะคะ ค่ะ จะไปทำกับข้าวก่อนแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ